ฉลามดำนายกเอท่าสาราเจอใครดีครับ topic นี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของฉลามดำนายกเอท่าสาราที่ล่าสุดทางทีมงานก็ออกมาโพสต์แล้วครับบอกว่า หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์หาคู่ให้หน่อยใครก็ได้ครับแฟนมวยมองว่าเจอใครดีคลิปนี้นะครับผมก็สรุปมาให้ตัวที่ผมคิดว่าอยากจะให้เจอต่างๆนานาแล้วก็ตัวที่เป็นไปได้นะครับตอนนี้ก็มีแคนดิเดตมาพอสมควรแล้วสำหรับคนที่น่าจะเป็นไปได้นะครับฉลามดำครับปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นแชมป์ช่องเจ็ดแชมป์ปูนเสือแชมป์ราชดำเนินในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับชื่ออื่นๆที่เคยใช้พวกกสิกรมดคันไฟหลายคนจำได้แน่นอนเขาคือแชมป์มวยรอบปูนเสือที่ตอนนี้ก็ยังถือว่าเก่งที่สุดอยู่ไฟล่าสุดเขาต่อยประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับชนะน็อกยกสี่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสก่อนหน้านั้นนะครับก็ชนะเพชรสมหมายสอสมหมายที่ต้องบอกว่าเป็นมหาเทพจากกลุ่มพลังใหม่ได้ในพิกัดน้ำหนักตอนนั้นก็เพชรสมหมายต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับเพชรสมหมายชกหนึ่งร้อยสิบแปดฉลามดำชกหนึ่งร้อยสิบเก้ามาดูคู่ชกของฉลามดำนะครับที่น้ำหนักใกล้เคียงกันที่คิดว่าน่าจะทำมาชนกันได้สักหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแบ่งเป็นสามกลุ่มแล้วกันคือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มมวยฝีมือจ๋านะครับและอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นมวยที่สามารถชกได้ทั้งรุกและก็รับและก็อีกหนึ่งกลุ่มเป็นมวยบุกบู๊ที่เอาไว้ไล่สู้ฉลามดำเอาไว้ล่าฉลามดำโดยเฉพาะเอาแถมอีกกลุ่มแล้วกันนะครับถือเป็นกลุ่มมโนนะครับกลุ่มมโนที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกท่านวางทุกอย่างลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของค่ายมวยหรือว่าสายศึกต่างๆนานานะครับให้ตัดออกไปเลยเรามามองในมุมแฟนมวยครับว่าอยากจะให้เขาเจอใครเอาตรงนี้เป็นหลักครับพูดไปถึงสายศึกเกียรติเพชรก่อนนะครับไฟหลังๆที่เกียรติเพชรจัดมามีคนที่ฟอร์มเด่นขึ้นมาคือเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับแล้วก็น้ำหนักที่ชกคือหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้าเขาทำได้แน่นอนคือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถ้ากลับไปเจอกับฉลามดำอีกครั้งย้อนไปเจอกันหน่อยไปคุยกันใหม่ก็น่าจะได้ดูน่าจะได้ลุ้นครับแล้วก็มีเจริญเงินบุรณามวยไทยครับคนนี้มาจากคนละศึกคนละสายแต่เป็นมวยบู๊ที่เป็นมวยกำลังสร้างแล้วครับของทางเพชรยินดีถ้ามาล้มยักษ์อย่างฉลามดำได้ก็น่าสนใจครับมีไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับไม้สังคำก็ถือว่าถ้าหากได้สู้ก็คงขึ้นลิฟต์เหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งตัวตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะเขาคือแชมป์ปูนเสือตัวล่าสุด ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับก้องภพมวยบุกบู๊สู้ดีนะครับเป็นมวยเข่าที่เดินบุกเบียดแล้วก็มีความแข็งแกร่งแข็งแรงในน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดคิดว่าน่าจะไล่สู้ฉลามดำได้ดีเลยฉลามดำจะเร็วแค่ไหนก็ต้องมารอวัดดูถ้าหากเจอกับทางก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งแถมไว้หน่อยน้องก้องชัยวัฒน์อาจจะดูอ่อนเนื้ออ่อนนมหน่อยอ่อนประสบการณ์หน่อยหรือเปล่าแต่ก้องชัยวัฒน์เองนะครับผมคิดว่าถ้าวางเกมแก้เกมดีๆเหมือนฝรั่งนะเวลาเขาดูเกมดูการอ่านเกมดูการออกแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดเนี่ยถ้าทำการบ้านดีๆแบบนั้นนะมันสู้กันได้มันสู้กันสนุกเลยนะครับในวงการมวยของเราและนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่จะต้องเดินเข้าหาฉลามดำละครับนำมาฝากกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มนี้คือกลุ่มมวยฝีมือที่จะต้องวัดชั้นวัดเชิงกับเจ้าฉลามดำผมเปิดไปที่ตัวแรกนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงเวนอมนะครับคือรองแชมป์มวยรอบปูนเสือแล้วก็อยู่ในสายศึกเกียรติเพชรด้วย ไม่รู้ว่าทางทีมงานเกียรติเพชรนะครับก็จะเอามาชนกันได้หรือเปล่าหรือว่าเกรงใจบารมีรุ่นพี่นะครับเจ้าของแชมป์ปูนเสือไหมนะครับจะประกบกันไหมฝีมือชนฝีมือจะมันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ว่าถ้าประกบมาได้วางเกมวางแผนสู้กันก็น่าจะสนุกดีครับอีกหนึ่งคนคือคิวทองครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองคิวทองเองก็ฝีมือจัดจ้านพอควรแล้วครับแต่ว่าหลังๆอาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีมากนักรูปร่างเนี่ยได้เปรียบฉลามดำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องวัดอาวุธกันเลยสำหรับมวยคู่นี้แต่ถ้าเอาประกบจริงๆก็คงเป็นรองฉลามดำอยู่นะแต่ว่าน้องก็คืออีกหนึ่งแคนดิเดตแล้วครับที่ผมมองว่าถ้าให้สู้กันก็สู้กันได้ครับแล้วก็มวยฝีมือคนสุดท้ายครับที่ผมมองว่าเหมาะสมขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับก็ขุนศึกน้อยนะไฟล่าสุดเขาต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับแล้วก็ดีกรีการผ่านมวยเนี่ยถือว่าโอ้โหน่าดูเลยครับคู่นี้ข้ามศึกข้ามสายมาเจอกันครับแฟนมวยชอบใครผมว่ามีเสียงแตกแน่นอนสำหรับมวยคู่นี้ อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่ได้ทั้งบุกแล้วก็ได้ทั้งรับ มีคนแรกนะครับบังตอพอหลักบุญครับ บังตอคือแชมป์ของฝั่งรังสิตนะครับแชมป์ของฝั่งเพชรยินดีซึ่งเขาก็กำลังหาคู่อยู่เหมือนกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับบังตอเนี่ยชนะคิวทองมานะครับคือแคนดิเดตที่เราพูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วบังตอกับทางฉลามดำเนี่ยก็จะเป็นอีกคู่ที่น่าดูเลยบังตอก็จะได้อายุที่มากกว่านะครับแล้วก็ได้ส่วนสูงนิดหน่อยส่วนฉลามดำได้ความสดความห้าวครับคู่นี้น่าสนใจไหมครับบังตอพอหลักบุญกับฉลามดำนายกเอกท่าสาราครับ อีกหนึ่งคนแล้วกันครับอีกหนึ่งคนก็อาจจะเร็วๆนี้คงเป็นไปได้ลำบากแต่ว่ามันเป็นไปได้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูมากๆกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับอยู่ในกลุ่มที่ผมจัดไว้เป็นได้ทั้งบุกแล้วก็ได้ทั้งรับนะครับกุมารดอยเจอกับฉลามดำครับโอ้โหจอมเก๋าอย่างกุมารดอยครับเจอกับฉลามดำถ้าได้จัดคู่นี้ผมว่าวิกแตกครับจัดที่ไหนก็วิกแตกครับก็ถือว่าเป็นไฟท์สำคัญของฉลามดำเลยเพราะว่ามีไฟท์นี้แหละที่ประกบมาแล้วดูฉลามดำจะเป็นรองเรื่องประสบการณ์พอสมควรเลยครับกดไลค์ครับกดติดตามครับไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเรานะครับสถานีมวยไทยอ้าวอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นกลุ่มเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับถือเป็นกลุ่ม special นั่นก็คือทองพูนครับทองพูน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมทองพูนต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคือทองพูนน่าจะสู้กับฉลามดำได้ดีเลยแหละครับแล้วก็ศักดิ์ศรีบารมีที่ไปดังในวันลุมพินีแล้วนะครับออกมาชกกับตัวมารุ่นน้องในสังกัดเกียรติเพชรตัวเองเดิมนะแต่ก่อนทองพูนก็ชกอยู่เกียรติเพชรนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมว่าน่าจะให้เจอเลยเอาความดังครับมาสู้กับฉลามดำนั่นเองครับพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับมองว่าฝีมือฉลามดำเนี่ยมีอาวุธที่หลากหลายมากกว่าส่วนทองพูนเองก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดประมาณนั้นครับนี่คือรายชื่อนักชกที่ผมคิดว่าอยากจะให้เจอแล้วครับเจอใครก็ได้ครับใน list ที่ผม list มาแต่ว่าถ้าเอาความเป็นไปได้จริงๆตอนนี้มองคู่ต่อสู้คือบังตอ แล้วก็ทางกุมารดอยนั่นเองครับอาจจะต้องรอกุมารดอยกลับมาแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเจอกับกุมารดอยเนี่ยเขาต้องไปหาไฟครับเพื่อที่จะขยับเนื้อขยับตัวขยับร่างกายก่อนไม่งั้นนี่ร้างเวทีหรือเวทีนานแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีมากนักนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับหลายๆคนที่ผมพูดมาเขาก็มีคู่กันแทบจะหมดนะอย่างบางตออย่างเงี้ยครับก็มีคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โห ฉลามดำเราก็ต้องรอนานหน่อยนะครับว่าจะเจอกับใครก็รอติดตามกันได้เลยครับมองว่าเจอใครดีนะครับหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้าหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้นะถ้าตัวที่อ่อนกว่าก็ให้ฉลามดำต่อน้ำหนักให้จะดีไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ